สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมามัดรวมกิจกรรมงานวันเกิดนิชา ซึ่งงานนี้ได้รวบรวมความสนุก ความสุข ร่วมกับแฟนคลับมาฝากทุกท่าน ก่อนอื่นก็ต้องขออวยพรให้นิชา มีแต่ความสุข ความปัง สุขภาพแข็งแรง และนำผลงานดีๆ มาฝาก เอฟ ซี ตลอดไป
ขอเสียงกรี๊ดหน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยวพี่มีนขึ้นเวทีได้เลยครับ
อ่ะเชิญครับ
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ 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 สวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ นี่คือมีนนิชคุณขอบคุณหนึ่งทีค่ะ เออพี่มีนครับ งานแบบนี้
อ่าร่วมงานของมีนนะครับผมก็จริงๆ ก็ผ่านมา เอาเป็นตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วกันผ่านมาก็ปีหนึ่งนะครับ ก็ได้ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันครับผม แล้วก็จริงๆ อยากมาเล่าให้ฟังครับผมว่าตอนที่ไปปารีสไปฝรั่งเศสแบบมันทำให้แบบผมมี inspiration อะไรหลาย ๆ อย่างในการทำงานมากขึ้น เหมือนแบบว่าปกติถ้าเราอยู่ในไทยเราจะแบบเอออยู่ให้ถึงวันพรุ่งนี้ก็พออย่าไปถึงอะไรอยู่ให้หมดวันอะไรเงี้ย แต่จริงๆพอไปอ่ะแล้วเราได้รู้สึกว่าเราได้เจอสังคมใหม่ๆ ได้เจอเพื่อนได้เจอแบบว่า คือยังไงได้เจอแบบระดับที่มันเป็นของจริงเลยมันเลยทำให้เรารู้สึกว่ามี inspiration ในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะครับผมก็จริงๆ ผมว่าทุกคนก็มี inspiration เป็นของตัวเองแล้วก็ขอให้อยู่ทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกๆวันนะครับผมขอบคุณมากครับ
นี่เสียงปรบมือให้มีนนิชคุณจอนสรุปคือเฉลยครับ
นี่คืออะไรนะ
A คือเนื้อ B คือผัก
อ๋อ ไม่กินไม่กินอะไรใช่ไหม
ใช่ อะไร
เอ็กครับ
ไม่กินผักนะคะ
ไม่กินผัก
เฮ้ยพี่พี่ก็ไม่กินเหมือนกัน
ไม่ก็คือเหมือนเวลาที่ผมพาครอบครัวไปกินเนี่ยก็จะไปกินร้านนี้ตลอดเลยจะเป็นพวกชาบูมากกว่า
ครับ เนาะเนาะอาจจะคลีนกว่าด้วยป่ะมันต้มใช่ไหมใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ใช่
เกิดอย่างนี้เกิดขึ้น บิวสิไหนลองเดินแบบสิเออขนาดอะไรมากกว่าขนาดอะไรมากกว่าเห็นไหมเธอเธอพอเธอเดินปุ๊บอะพี่เขาเปลี่ยนจากเดินแบบไปเล่นละครเลย
อ๋อโอเค
เลย อะไรคะอันนี้โอ้ยอันนี้สองเสียงเหมือนกันมีทั้งละครและเดินแบบอ่ะพี่มีนเฉลยหน่อย
เดินแบบครับ
เธอแล้วแฟนคลับเธอน่า มากเลยอ่ะคือสมมติว่าตอบผิดใช่ไหม ดีค่ะ ดีค่ะ หนูหนูหนูไม่ฟังเพื่อนเลยเหรอลูก หนูหนูไม่ฟังเพื่อนหนูเดินลูก ใช่ค่ะทุกคนต้องทำแบบนี้ค่ะ อ่า อ่ะพี่มีนสาธิตให้ดูหนึ่งรอบได้ไหม เชิญครับ
ผมจะสาธิตให้ดูนะครับทุกคน
เชิญครับ ไปค่ะพี่มีนไปค่ะไปค่ะไปค่ะนี่นักกีฬาบาสต้องแบบนี้นี่ นี่ อย่าเพิ่งเป็นลมอย่าเพิ่งเป็นลมเหนื่อยไหม แต่มันอุ้ยทีมงานแซว
อา อารักเธอในใจ คนนี้รักเธอมากกว่าผู้ใด อยากให้รู้ ขอบคุณนะครับ รักเหมือนกันเลยครับรักมากๆด้วยรู้ป่ะ เย้ขอบคุณครับ
เอ๊ะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
โอเคถ้าถ่ายแล้วเดี๋ยวช่วยถือทีมงานช่วยถือนิดนึงนะคะโอเค สุดๆ โอเคขอบคุณนะคะ ไม่มี อ่ะแต่แต่เหมือนเดิมครับผมตรงนี้เลยครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยนะคะ เท่าไหร่นะคะ สองพันค่ะ สองพันครั้งที่หนึ่งค่ะ สามพันค่ะพร้อมลายเซ็นนะคะ ห้าพันค่ะห้าพันครั้งที่หนึ่งค่ะ หกพันค่ะหกพันครั้งที่หนึ่งค่ะ หกพันครั้งที่ สองค่ะ เจ็ดพันค่ะ เจ็ดพันแล้วค่ะ ฮะ เท่าไหร่นะคะ แปดพันแล้วค่ะ เดี๋ยวให้พี่มีนเซ็นให้นะคะรับกับมือเช่นเคยครับ ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ เอออย่างนี้กันไปเลยแปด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 กันไปเลยนะคะแปดพันแปดร้อยเก้าสิบแปดครั้งที่หนึ่งค่ะ โอ้ หนึ่งหมื่นครั้งที่หนึ่งค่ะ หนึ่งหมื่นแล้วนะคะตอนนี้อยู่ที่หนึ่งหมื่นนะคะ หนึ่งหมื่นครั้งที่หนึ่งค่ะหนึ่งหมื่นครั้งที่สองค่ะ เท่าไหร่นะคะ สอง เท่าไหร่นะ สองหมื่นสองหมื่นครั้งที่หนึ่งค่ะ สองหมื่นครั้งที่สองค่ะ สองหมื่นหนึ่ง สองหมื่นหนึ่งค่ะ สองหมื่นหนึ่งครั้งที่หนึ่งค่ะ สองหมื่นหนึ่งครั้งที่สองหรือพี่พี่พี่ สองสาม สองหมื่นสามครั้งที่หนึ่งค่ะ สองหมื่นสามครั้งที่สองนะคะ ตอนนี้สองหมื่นสาม แล้วจะเป็นสองหมื่นสามครั้ง อ่ะ สองหมื่นห้าค่ะ สองหมื่นหกครั้งที่หนึ่งมาค่ะ สามหมื่นสามหมื่นครั้งที่หนึ่งค่ะ สามหมื่นตอนนี้พี่สามหมื่นพี่รูดสวนวัดเลยไหม สามหมื่นแล้วนะคะสามหมื่นครั้งที่สอง และจะเป็นสามหมื่นครั้งที่สามค่ะ Thank you so much. เลยค่ะ เริ่มต้นที่แปดร้อยแปดสิบแปดนะคะให้ทุกท่านได้เห็นก่อนนะคะ นี่คือรูปที่หนึ่งนะคะรูปที่หนึ่ง นี่นะคะ เรามีกันสองรูปในวันนี้นะคะนี่รูปแรกนะคะแล้วก็เดี๋ยวมีเสื้อหนึ่งตัวนะคะ เริ่มที่แปดร้อยแปดสิบแปดบาทนะคะ นี่ ให้เห็นกันชัดๆกันไปเลยนะคะ รับกับมือนะคะน้องมีนแล้วก็เซ็นส่งให้ไปเลยนะคะโอเคขอบคุณค่ะ ถือไว้เลยครับมาให้มีนถือไว้เลยค่ะ แป แปดร้อยแปดสิบแปดนะคะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เริ่มประมูลได้เลยนะคะมาค่ะเชิญค่ะ ชูมือสูงๆนะคะเผื่อนี้มองไม่เห็นค่ะ พี่ช่วยถือค่ะเออพี่
ขอ support อะไรนะครับ เป้าหมายต่อไปก็คือ รถครับ รถ รถรถยนต์ ก็อยากซื้ออีก อยากซื้ออีกมันมันจะมันจะมีรถคันแรกที่ใช้งานแบบใช้งานจริง ๆ ไปเลยกับรถหนึ่งที่เป็นรถที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยครับผม
โอเคนะคะโอเคเนาะ เอออันนี้หมดเวลาแล้ว
งานซ้อม ไม่มีอะไรเลยซ้อมอย่างเดียว
น้องปิงให้ของขวัญแล้ว เดี๋ยวถ่ายรูปมา น้องปิงให้ของขวัญแล้ว คิด
อะไรนะ นั่นน่ะสิผมไม่รู้เลยผมอยากสามสิบเลย เราเล่นเราเล่น เราเล่น ไม่อยากเห็นไงอยากเห็นว่าแบบเออสามสิบเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็คิดนะ อะไรนะใช่ใช่ใช่พยายามอยู่ช่วงนี้กินคลีนกินได้ประมาณยี่สิบบาทแล้ว กินคลีน อะไรนะฮะ ก็เดี๋ยววางแผนอยู่นะครับ